ร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยความทรงจำของมนุษย์โลกเนี่ยมันอยู่ในภาพยนตร์ในข่าว ในสารคดีในหนังที่ดูในโรงเพราะหนังที่ดูในโรงก็เป็นผลผลิตของความคิดของศิลปินคือแม้แต่จะเป็นหนังโรงหนังทั่วๆไปที่เราดูกันมันก็มีความสำคัญแบบนั้นแต่ในการสารคดีหรือข่าว หรือภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เหล่านี้ก็เช่นกันมันถูกบันทึกไว้ในภาพยนตร์หมดเพราะฉะนั้นในรอบร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยภาพยนตร์เป็น เป็นบันทึกความทรงจำของมนุษยชาติที่สำคัญมากที่สุด
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับรายการหน้ากาล อันนี้เราก็อยู่กันที่หอภาพยนตร์ค่ะ เราก็จะได้ดูภาพยนตร์เก่าๆจากที่นี่ได้ด้วย แล้วก็กรรมวิธีการผลิตงานภาพยนตร์ ซึ่งน่าสนใจมากๆวันนี้ อุ้ยไม่ได้มาคนเดียว เชิญรองผู้อำนวยการของหอภาพยนตร์มาด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รบกวน
ครับ
แนะนำตัว
<coughs> ผม ก้องฤทธิ์ดีนะครับเป็นรองผอ.หอภาพยนตร์นะครับที่นี่มีรองสองคนแล้วก็ผอ.คนหนึ่งผมก็ช่วยงานผอ.อยู่ที่นี่ครับ
คุณก้องฤทธิ์ดีทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรคะรองผอ.
ครับ ก็ ก็รองผอ.ก็ช่วยงานบริหารแล้วก็ดูเรื่องนโยบายดูเรื่องงบประมาณแล้วก็ ดูเรื่องการจัดกิจกรรมแกมหนังนิทรรศการอะไรต่างๆจริงๆทุกคนก็ช่วยกันหมด
อ๋อทราบว่ามีสองท่าน
ของกิจการของที่นี่ใช่ครับก็คือ
ก็น่าจะมีหน้าที่ที่แบ่งกัน
ใช่ ครับก็คล้ายๆกันครับ
อ๋อค่ะ
เพราะเรามีทั้งงานส่วนที่เป็นอนุรักษ์ ส่วนอนุรักษ์ก็คืองานที่เก็บรักษาฟิล์มแล้วก็ซ่อมฟิล์มแล้วก็บูรณะฟิล์มนะครับสแกนฟิล์มเป็นดิจิตอลอันนี้คืองานที่ <coughs> คนมักจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเป็นงาน งานเบื้องหลังนะฮะแต่ว่างานเบื้องหน้าเนี่ยก็คือเนี่ยอย่างที่เรานั่งอยู่ตรงนี้คือเป็นพิพิธภัณฑ์
อืม
เป็นโรงภาพยนตร์ที่ฉายหนังเป็นนิทรรศการต่างๆนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมต่างๆสำหรับเด็กสำหรับผู้สูงอายุสำหรับคนทั่วไปมีมีหลายรูปแบบครับ
ทีเนี้ยอุ้ยอยากทราบเกี่ยวกับ ที่มาที่ไปของที่นี่ค่ะ
ครับ ครับ
มันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับ <coughs> หอภาพยนตร์เนี่ยปีนี้เป็นปีที่สี่สิบเอ็ดนะครับ เราก่อตั้งเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ผู้ก่อตั้งคือคุณโดมสุขวงศ์นะครับเพราะว่าคุณโดมเล็งเห็นว่า ภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นบันทึก ของ ความคิดประวัติศาสตร์ความรู้จินตนาการของ ของชนชาตินะครับไม่ต่างอะไรกับห้องสมุด ทำไมเราต้องมีห้องสมุดเพราะห้องสมุดเก็บหนังสือเพื่อที่จะ แสดงออกว่าชนชาตินี้มีวิวัฒนาการความคิดจินตนาการอย่างไรนั่นคือห้องสมุด หอภาพยนตร์ คล้ายๆกัน นะครับเพราะว่าภาพยนตร์ที่เราเก็บรักษามันก็จะเป็นตัว <coughs> มันก็จะบ่งบอกถึงนี่แหละ ความคิดประวัติศาสตร์ สิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์หรือแม้แต่จินตนาการเรื่องแต่งของคนที่ถ่ายทอดออกผ่านหนังจินตนาการเรื่องจริงเรื่องแต่งเนี่ยมันอยู่ในภาพยนตร์หมด นะครับในโลกเนี่ย ในในโลกเลยไม่ใช่แค่เมืองไทยเนี่ยร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยความทรงจำของมนุษย์โลกเนี่ยมันอยู่ในภาพยนตร์ในข่าว ในสารคดีในหนังที่ดูในโรงเพราะหนังที่ดูในโรงก็เป็นผลผลิตของความคิดของศิลปินคือแม้แต่จะเป็นหนังโรงหนังทั่วๆไปที่เราดูกันมันก็มีความสำคัญแบบนั้นแต่ในการสารคดีหรือข่าว หรือภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เหล่านี้ก็เช่นกันมันถูกบันทึกไว้ในภาพยนตร์หมดเพราะฉะนั้นในรอบร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยภาพยนตร์เป็น เป็นบันทึกความทรงจำของมนุษยชาติที่สำคัญมากที่สุด
ก็เหมือนสะท้อนเขาเรียกว่าสะท้อนบริบทสังคมในยุคนั้นด้วย
ใช่ครับใช่แล้วก็เพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ยคุณโดมตอนที่ก่อตั้งก็เห็นว่าเมืองไทยยังไม่มีสิ่งนี้ แล้วก็ภาพยนตร์ มันก็สูญหาย ผุพังเสื่อมไปถ้าเราไม่ได้ไม่ได้รับการเก็บเก็บรักษาเพราะฉะนั้นความคิด แรงบันดาลใจที่ตั้งหอภาพยนตร์ในตอนแรกเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีก่อนก็คือคือเพื่อสิ่งนี้เพื่อเก็บบันทึกประวัติศาสตร์ของ ของประเทศไทยไว้นะครับในรูปแบบของภาพยนตร์
อุ้ยเห็นชื่อว่าเป็นหอภาพยนตร์แล้วว่าภายในวงเล็บองค์กรมหาชน
ครับ
มาเป็นองค์กรมหาชนตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรคะ
คือใช่คือองค์การมหาชนก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรดีอะเป็นระบบ การจัดการของราชการแบบหนึ่งนะฮะ เราเป็นองค์การมหาชนมาประมาณ สิบกว่าปีนะครับประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้าปี ก่อนหน้านี้เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกรมศิลป์นะเป็นแค่เป็นแค่หน่วยงานหนึ่งในกรมศิลป์แล้วเราก็ตอนหลังเราก็ขอ
เพื่องานอนุรักษ์
ใช่เพื่องานอนุรักษ์เพราะ
ค่ะ
จริงๆมันคล้ายๆกันเห็นไหมฮะกรมศิลป์เขาก็อนุรักษ์
ค่ะค่ะ
โบราณสถานอะไรต่างๆ ภาพยนตร์ก็เป็นโบราณสถานแบบหนึ่งแต่ว่าอยู่ในรูปแบบของภาพใช่ไหมฮะแต่ว่าคุณโดมสุขวงศ์เช่นกันได้ไป
ค่ะ
ขออนุญาตเพื่อจัดตั้งหอภาพยนตร์เนี่ยให้เป็นองค์การมหาชนเพราะว่ามันเป็นหน่วยงานที่ต้องมี มีความรู้พิเศษมีความเชี่ยวชาญพิเศษแล้วก็มาทำให้เรามีอิสระมากขึ้น จากระบบราชการในการบริหารจัดการในการ ดูแลพื้นที่ในการจัดโปรแกรมในการต่างๆคล้ายๆมิวเซียมสยามหรือว่า ที เค Park อะไรพวกนี้เหล่านี้ก็เป็นองค์การมหาชนองค์การให้การศึกษาที่มีอิสระในการบริหารจัดการมากกว่าราชการแบบทั่วๆไปนิดหนึ่ง หนังเนี่ยแต่ก่อนมันถ่ายด้วยฟิล์ม แล้วก็มันสามารถเสื่อมสภาพมันสามารถผุพังไป อันนี้คืออนุรักษ์หลังๆมาเป็นดิจิตอลเราก็อนุรักษ์นะครับหมายถึงว่า หนังโรงหรือว่าหนังสารคดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนถ่ายทำเนี่ย ในรอบสิบกว่าปีหลังเนี่ยมันกลายเป็นไฟล์ดิจิตอล เช่นเดียวกันเราก็ต้องเก็บรักษาเหมือนกันเพราะอนาคตสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นบันทึก บันทึกความทรงจำบันทึกเหตุการณ์ไปเรื่อยๆเหมือนกัน งานอนุรักษ์นี่เป็นส่วนหลัก อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เราก่อตั้งมาคืองานอนุรักษ์แต่ว่าอนุรักษ์เนี่ยไม่ได้เก็บไว้ในห้องเฉยๆมันไม่มีประโยชน์เหมือนห้องสมุดไม่ได้เก็บหนังสือไว้ในคลังแล้วก็ เก็บไว้อย่างนั้นมันไม่ใช่ อนุรักษ์เพื่อที่จะเอามาใช้ให้เกิดความรู้เพราะฉะนั้น งานอนุรักษ์เป็นงาน แกนหลักของเราแต่ว่างานที่ ส่งเสริมประกอบไปกับงานอนุรักษ์คืองานเผยแพร่แล้วก็ใช้สื่อภาพยนตร์เพื่อให้เกิดความรู้เพื่อให้เป็นสื่อในการศึกษานะเพราะฉะนั้นที่นี่เรามี การจัดฉายหนัง <coughs> ทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะครับ สโลแกนเราคือภาพยนตร์ยังให้เกิดปัญญา
อืม
ภาพยนตร์ยังให้เกิดปัญญาเพราะเราเชื่อว่าภาพยนตร์เนี่ยโอเคดูสนุกดูเพื่อความบันเทิงแน่นอนแต่ว่า ภาพยนตร์สามารถ ให้ความรู้ให้ แง่มุมในชีวิตเป็นตัวอย่าง ของทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดี การคุยภาพยนตร์ดูภาพยนตร์แล้วพูดคุยถกเถียงกันมันจะทำให้เกิดสติปัญญาทำให้ภาพยนตร์เป็นมากกว่าแค่เราไปนั่งดูสองชั่วโมงแล้วก็จบกันไป เรายังมีพิพิธภัณฑ์ใช่ครับเรามีโรงหนังตรงนี้ฉายหนัง มีจัดพูดคุยฉายหนังให้เด็กวันปกติเนี่ยเรามีนักเรียนมาเยอะนะฮะ โครงการของเราเรียกว่าโรงหนังโรงเรียน เด็กเดี๋ยวนี้ดูหนังดูการ์ตูนดูทีวีดูอะไรกันก็ก็โอเคแต่ว่าถ้ามาที่นี่เนี่ยเราจะทำให้เห็นว่าการนั่งดูภาพยนตร์เนี่ยอย่างที่บอกไปมันไม่ใช่แค่นั่งดูแล้วก็จบมันสามารถที่จะคิด อะไรต่อได้จากหนังที่เราดูบ้างอันนี้เราเป็นโปรแกรมที่เราทำงานกับเด็กมานานมากเป็นสิบ สิบปีคือมีโรงเรียนมาที่นี่แล้วก็ชมภาพยนตร์แล้วก็ร่วมพูดคุยกับสตาฟซึ่ง เทรนมาเพื่อที่จะ ชวนให้ให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะ แลกเปลี่ยนความคิดดูหนังแล้วก็นำไปสู่แง่มุมต่างๆมากไปกว่าแค่ชมภาพยนตร์เฉยๆ
อุ้ยจำได้ว่าตอนสมัยอุ้ยเด็กๆเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนว่าปิดโรงให้เด็กไปดูเหมือนเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะคะอย่างเรื่องน้ำพุ
ใช่ อ่าฮะ
อันนี้ก็คือมาจากที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ที่นี่ก็ยัง ที่คือที่อื่นเขาก็อาจจะทำครับแต่ว่าที่นี่เราก็ทำทำต่อเนื่องแล้วก็จริงจังเป็นงานหลักงานหนึ่งของเราก็คือ อ่าทำงานกับเด็กไม่ใช่แค่เด็ก อ่าประถมฮะคือตั้งแต่อนุบาลบางทีเขาก็ โรงเรียนเขาก็พามาแล้วก็เลือกหนังที่มันเหมาะกับเด็กอนุบาลประถมมัธยมมหาลัย เราก็สามารถคัดเลือกหนังแล้วก็จัดโปรแกรมเพื่อที่จะให้ความรู้แล้วก็ ให้ภาพยนตร์เป็นสื่อในการ ให้ให้ให้ความรู้แล้วก็สื่อในการศึกษาใช่ให้กับเด็กนอกจากภาพยนตร์เราก็มี
สื่อการเรียนสื่อการสอน
พิพิธภัณฑ์เนี่ยอย่างที่เรานั่งอยู่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์เราให้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ภาพเคลื่อนไหว คือคนเราเดี๋ยวนี้ดูหนังกันตลอดเวลาครับนั่ง นั่งรถเมล์ก็ดู YouTube นะครับกลับบ้านดูทีวีดูสตรีมมิ่งต่างๆหรือว่าไปดูหนังในโรงแต่ว่าภาพเคลื่อนไหวมันมาจากไหนความพยายามของมนุษย์ที่จะทำให้เราเห็นภาพบนจอแล้วภาพนี่มันเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิตเนี่ยมันมาจากไหนแล้ว ไอ้นวัตกรรมเนี้ยสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์สิ่งนี้ มัน ส่งผลส่งอิทธิพลต่อความคิดหรือการพัฒนา มนุษยชาติยังไงในรอบร้อยปีที่ผ่านมาภาพยนตร์มีมาหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าปีแต่ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่มีภาพยนตร์มาเนี่ยมันส่งอิทธิพล ต่อคนอย่างมหาศาลเราดู TikTok กันวันละกี่กี่นาทีครับเดี๋ยวนี้มันเป็น บางคนดูกันเป็นหลายๆชั่วโมง
สั้น
คือ TikTok มันเป็นวิวัฒนาการล่าสุด
ระยะ ค่ะ
ของภาพยนตร์ซึ่งดั้งเดิมมันเกิดขึ้นมาอย่างไงเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่ที่นี่เราพยายามจะให้ความรู้กับกับคนที่มาเที่ยวชม
อืม การที่มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งมาฉายเนี่ย
ฮะ
มุมมองของคนที่ที่ทำอะค่ะ
ฮะ
และก็มุมมองของคนที่ดูอะ มันก็จะแตกต่างกันอยู่แล้วพอคนดูมาดูเนี่ยก็จะทำให้ฉุกคิดว่า
ฮะ
อ๋อมันสามารถมองแบบนี้ได้ด้วยนะ มองเห็นหลายๆทางเพื่อเพื่อมาบูรณาการกับชีวิตตัวเองอะว่า
อืม ครับ ฮะ
เวลามีปัญหาอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ไม่ใช่แค่แค่จมกับความคิดของเราเมื่อเราไปดูภาพยนตร์บางเรื่องเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะมีแนวทางในการแก้ปัญหาที่หลากหลายขึ้นอย่างนั้นก็ว่าได้ทำให้คนฉลาดขึ้นด้วยไหมคะ
ก็ ฉลาดขึ้นไหมก็ ก็หวังว่านะครับหวังว่านะฮะคือผมว่า จุดสำคัญมันอยู่ที่ว่า คนดูต้องดูหลายๆอย่าง นะฮะ คืออย่าดู TikTok อย่างเดียวอย่าดูรีลอย่างเดียว ต้องดูหนัง ในโรงบ้างดูสิ่งอื่นๆบ้างแล้วก็ เอ่อเหมือนเหมือนกับที่นี่พยายามจะทำก็คือว่าเออถ้าดูหนังแล้วได้พูดคุยได้ตกตะกอนได้แลกเปลี่ยนกับคนอื่นๆที่ดูแล้วอาจจะมีความคิดเหมือนหรือต่างกันไอ้สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่มันนำมันจะนำไปสู่สติปัญญามันจะนำไปสู่ การที่สื่อหนึ่งไม่ว่าจะเป็นหนังหรือหนังสือวรรณกรรมเนี่ยมันทำให้มันมีความหมายมากไปกว่าแค่ในตัวมันเองเท่านั้นเอง